สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความฝันนะครับซึ่งคนเรานั้นเมื่อหลับนอนอาจจะมีนิมิตหรือว่าความฝันนะครับมาปรากฏในความฝันในเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมีทั้งคุณและเกิดโทษนะครับจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ บางครั้งความฝันบอกโชคลาภบ,บ้างบอกลางร้ายให้รู้ล่วงหน้าก็มีนะครับซึ่งความฝันนั้นเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับและเชื่อมโยงกับจิตของผู้ฝัน,นครับรวมทั้งมีส่วนเกี่ยวพันกับกรรมด้วยเช่นกันนะครับต้นเหตุของความฝันนั้นแบ่งออกเป็น4ประการด้วยกันนะครับประการแรกนะครับบุรพนิมิต นะครับความฝันเกิดจากเรื่องราวในอดีตมาปรากฏให้คนนั้นฝันไปมักเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงมามาปรากฏบอกลางหรือโชคลาภต่างๆนะครับในความฝันครับประการที่2จิตนิวรณ์นะครับความฝันเกิดเพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งความฝันอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะ อารมณ์จิตของผู้ฝันนั้นได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อย่างมากตลอดเวลานะครับทำให้เมื่อหลับไปแล้วก็จะเกิดความฝันในสิ่งนั้นเรื่องนั้นๆน,น,นะครับผู้ที่ฝันผู้ที่ฝักใ่อยู่หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับประการที่3ก็คือเทพสังหรณ์นะครับความฝันเกิดขึ้นเพราะเทวดาบันโดบ,นบันดนหรือบันดาลน,นะครับ ความฝันเช่นนี้เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะได้โดนบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไปนะครับเพื่อสําดงแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้าโดยเฉพาะเรื่องมงคลแต่ถ้าเป็นฝันร้ายเรื่องร้ายก็จะเป็นเหมือนกับการตักเตือนให้ผู้ฝันได้ระมัดระวังภัยต่างๆและหาหนทางป้องกันนะครับประการที่4นะครับธาต โขพะครับความฝันเกิดเพราะกินมากนอนมากจนท้องไส้อืดท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับธาตุไม่ย่อยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทําให้เวลานอนหลับจะหลับไม่สนิทนะครับจึงเกิดฝันไปในเรื่องไร้สาระไม่มีมูลความจริงหรือให้ประโยชน์แต่อย่างใดนะครับในส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การทำนายความฝันนั้นจะนิยมเรียกว่าการแปลความฝันนะครับและการแปลความฝันในทางวิทยาศาสตร์จะต้องทราบบุคลิกและภูมิหลังของผู้ฝันนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆและเหตุการณ์ที่ฝังใจอยู่หรือเพิ่งเกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นสามารถจดบันทึกความฝันไว้ตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนะครับการแปลฝันอาจจะทา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางกายและใจของผู้ฝันนั้นได้นะครับแต่เนื่องจากยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยนะครับอีกทั้งเป็นงานที่ยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับจึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายทำให้ผู้นั้นหรือว่าผู้ฝันนั้นส่วนใหญ่นิยมแปลความฝันแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับเพราะบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับ และความเชื่อก็ยังคงมีผลกับคนเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับความหมายของความฝันประจำวันนะครับความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียวหากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝัน จะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้นสามารถแบ่งเป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับโดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับวันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใดคนทั่วไปเป็นผู้ใดใช่คนฝันหากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ทุกลาบนั้นได้ตรงวงวานมิตรวันอังคาร ได้เกิดฝันนั้นว่าแน่ได้แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิดฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิดสมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอนฝันวันพฤหัอสอัศจรรย์เข้าฝันสู่ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอนฝันวันศุกร์ทุกคลาบจะคราจร นั้นจะย้อนแก่สัตว์ท่าตุในเรือนฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผลได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือนในเจ็ดวันฝันมาอย่าแชร์เชือนเร่งรู้เตือนจดจำเป็นตำราอันนี้ก็เป็นบทกลอนความฝันตั้งแต่อโบราณกาลมานะครับซึ่งความหมาย ตามบทกรอนนี้ก็คือถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่คนส่วนมากหรือผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านายถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ญาติและมิตรสหายของผู้ฝันถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ตัวผู้ฝันเองสำหรับช่วงเวลาที่ฝันเกี่ยวกับความแม่นยำต่างๆนะครับฝันเวลากลางวันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฝันกลางวันคือความฝันที่โยมถือเป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์นหนึ่งลาบ เป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหรือค้าขายได้กำไรมากมายอย่างไม่นึกฝันโชคหมายถึงคราวหรือจังหวะซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติทําให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริงฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณ4ี่ทุ่มถึงตีสองเป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในระยะเวลา1เดือนหรือ2เดือนแน่ๆฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลาตีสองถึงสว่าง เป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลาสามวันหรือไม่เกินสิบห้าวันสำหรับอิทธิพลตัวเลขกับความฝันความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือสัตว์หรือกับสิ่งของต่างๆตามตำราทำนายฝันส่วนมากที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลข มักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มากซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจากลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษรสิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มานานหลายชั่วอายุคนแล้วจึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมาก ซึ่งสำหรับความฝันนั้นก็จงบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออักขระต่างๆนะครับความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิตของ ปุถุชนอย่างเราอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทักชะตาชีวิตแล้วยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานา,นาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทองซึ่งการทำนายความฝันในแต่ต่ารา อาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อยที่มาที่ไปของศาสตร์ทํานายฝันนั้นๆนะครับการทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือตื่นขึ้นมาจำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้นที่ ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยําไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจําเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับอาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันการลืมจะนามาตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยําได้นะครับหรือให้ใกล้เคียงได้ได้มากที่สุดนะครับหากเอ่ยถึงความฝันซึ่งความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิตแต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับโดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเรือนรางไม่ปฏิประต่ะตอบางทีก็วกไปวนมาจนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับแต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบการเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ซึ่งภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระวัดป่าต่างๆนะครับซึ่งจะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิอันน่าอัศจรรย์ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ตัวกระผมเองนั้นก็ สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับซึ่งบวชหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับจะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับเหมือนเรานั่งดูภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับและ เราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับรู้รับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลยในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับสําหรับนิมิตนั้นจากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น <c oughs> เมื่อออกจากสมาธิแล้วภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริงก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆหลายท่านก็เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับเพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับคาถานิมิตฝันดีนะครับมีดังนี้นะครับ พุทธังนิมิตตังธรรม,มังนิมิตตังสังฆังนิมิตตังนะโมพุทธายะนะครับคาถาบทนี้ใช้สวดก่อนนอนบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะช่วยให้หลับสบายนอนฝันดีพูดผีปิศาจและเรื่องร้ายจะไม่กล้ำกายในความฝันนะครับก็เป็นคาถานิมิตฝันดีนะครับ อีกหนึ่งคาถานะครับซึ่งเป็นคาถาขอโชคลาภจากความฝันนะครับโอมอิทิริทิพุทธนิมิตตังทิสวาณะตังท่องคาถาบนนี้หลังจากส่วนบนไหว้พระก่อนนอนแล้วกราบบนหมอน3ครั้งท่านมีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ได้โชคลาภจะเกิดนิมิตหรือความฝันที่บอกใบ้เพื่อนำไปสู่ ลาบผลเงินทองและในความฝันจะพบแต่เรื่องดีๆเป็นมงคลนะครับก็ฝากคาถาไว้สองบทนะครับสำหรับท่านผู้ต้องการโชคลาภหรือว่าต้องการฝันดีในคืนน,นั้นๆนะครับท่านใดที่ฝันว่าได้ไปเที่ยวในที่ร่มรื่นหรือท่องเที่ยวไปในสวนซึ่งเต็มไปด้วยมูลหมู่ไม้นาน,นาพันธ์ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้โชคลาภอย่างคาดไม่ถึงและอย่างไม่คาดคิด